สวัสดีครับ KP Pro Superbike นะครับ วันนี้พามานำเสนอรถที่รับเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันครับ กับเจ้า Ducati Monster 821 นะครับ คันนี้สวยจับใจเลยนะครับ ทีมวิศวกรออกแบบนี้ได้ลงตัวมากครับ ผมว่าโฉมนี้สวยสุดเลยนะครับ Monster เดี๋ยวผมพาชมรอบคันรถก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเจาะลึกรายละเอียดของแต่งครับ คันนี้เจ้าของแต่งเต็มใส่แต่ของแพงนะครับ เพียวคาร์บอนอย่างบางเลยนะครับ ของ Ducabike ครับ กระจกปลายแฮนด์อย่างเท่เลยนะครับ กระจกปลายแฮนด์นี้มันเริ่มต้นมาจาก Monster นี่แหละครับ เข้ากับทรงรถ naked ของ Ducati มาก แดงของ Ducati นี่ก็สดสวยมากเลยนะ โอเค เรามาเจาะลึกรายละเอียดของแต่งครับ ไทสั้นครับ ของ MD นะครับ บังโคลนครับ เพียวคาร์บอนนะครับ เพียวคาร์บอนครับ บังโคลนหน้าก็เพียวคาร์บอนนะครับ บางๆใสๆสวยๆ และขาดไม่ได้นะครับ ท่อกองกล่องที่มาจากศูนย์นะครับ ท่อตัวนี้วิ่งดีสุดแล้วครับสำหรับ Monster ครับ สวยด้วยครับ ของ Termignoni นะครับ อุดเฟรมครับ CNC นะครับ การล้มของ Evotech ครับ การล้มหลังก็ Evotech ตัวยก Spoon อีกนะครับ คันนี้ยังใส่กาดหม้อน้ำมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ชิลครับ ดอกยางเหลือๆเลยนะครับ หน้าหลัง ยางพีแลนลี่หนึบชัวร์ครับไดโบครับ กันล้มข้างครับ จุดอุดเฟรมครับ ปลอกแฮนด์โดมิโนนะครับ กระจกปลายแฮนด์ CRG แท้นะครับ สวยเลยครับ บางงาน CNC ดีมาก ของ CRG ที่ยึดโทรศัพท์ครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ กันสะบัดครับยังรอเลยนะครับ พร้อมขาจับตรงรุ่นของ Ducabike นะครับ แล้วก็ TWM ครับ ฝาถังน้ำมัน กันรอยถังครับของ Ducati เลยนะครับ ข้อเบาะท้ายครับ คันนี้แต่งเต็มจริง ดอกยางหลังครับเหลือเต็มๆเลยนะครับใช้ได้อีกยาวเลยครับ ทีนี้ผมมาสตาร์ทให้ดูเลขไมล์กันบ้างดีกว่าครับ วิ่งมา 23,000 กิโลเมตรเองนะครับ ทีนี้ผมมาสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันบ้างนะครับ เป็นไงกันบ้างครับเสียงเครื่องแน่นๆเลยนะครับ พอเจ้าของเขาดูแลเช็คตลอดทุกระยะนะครับ เพื่อนๆคงอยากรู้ราคาคันนี้กันแล้วนะครับ คันนี้เป็นรถปี 2015 วิ่งไป 23,000 กิโลเมตรครับ สภาพดีมากๆ คันนี้ไฟท้ายเป็น MD ด้วยนะครับท้ายสั้นก็ MD เช่นกันครับยาง Pirelli Rosso 2 นะครับ คันนี้แต่งมาครบๆเต็มๆแบบนี้ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ 229,000 บาทครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่เครดิตดี สามารถดาวเพียง 19,000 บาทก็สามารถเอาไปขี่เล่นกับเพื่อนได้เลยนะครับ ที่สำคัญของแต่ง Ducati แพงๆทั้งนั้นเลยนะครับคันนี้ใส่มาให้ครบๆแล้วครับไม่ต้องไปเสียตังค์แต่งเพิ่มแล้วครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรด้านล่างช่องทาง LINE หรือ Facebook และฝากติดตามเว็บเพจของทางร้านด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือเว็บไซต์ครับ กับ KP Pro Superbike ครับ จะคอยนำเสนอรถที่รับเข้ามาใหม่อยู่เรื่อยๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ